สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมายิงทดสอบกระสุน Thaiarms 135 เกนนะครับหัว LRN ครับตัวนี้ครับ ปืนที่ใช้ยิงทดสอบวัด ความเร็ววันนี้นะครับ เป็น Shadow 2 นะครับแล้วก็จะเป็น Glock 17 นะครับตัวนี้เป็น Gen 4 นะครับ นี่นะครับ ลูก 9 มม นะครับ LRN นะครับ135 เกรนนะครับตัวนี้ เรามายิงทดสอบวัดความเร็วกันก่อนนะครับ เราเทสด้วย Glock 17 Gen 4 ก่อนนะครับเพื่อนๆจะยิงทดสอบทั้งหมด 5 นัดนะครับเก็บหาค่า power factor นะครับ พร้อมครับ Thaiarms 135 นะครับ 931 942 963 946 948 โอเคนะครับอาวุธเรียบร้อย กระสุนออกมาเสถียรมากเพื่อนๆครับความเร็ว เสถียรมากๆนะครับต่างกันแค่หลักหน่วยครับ เดี๋ยวผมลองดูค่าก่อน948 946 963 942 931นะครับหน่วยเป็นฟุตต่อวินะครับ เดี๋ยว เรามากดค่า power factor ดูนะครับของ Glock 17 นะครับ โอเคเพื่อนๆเราเอา ทั้ง 5 นัดนะครับมาบวกกันนะครับแล้วก็หาค่าเฉลี่ยครับ948 946 963 942 931นะครับ รวมเป็น 4,730 นะครับ หารด้วย 5 นะครับ ความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่946 ฟุตต่อวินะครับ คูณด้วยนะครับ คูณด้วยน้ำหนักหัวกระสุนนะครับ135 เกรนนะครับ135นะครับ แล้วก็ได้ 127,710 นะครับเท่ากับหารด้วย 1,000 นะครับ ถ้า power factor อยู่ที่ 127.71 นะครับ ถ้า power factor ได้อยู่ที่ 127.71 นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามายิงทดสอบต่อด้วย Shadow 2 นะครับตะกี้เป็น Glock 17 นะครับ ถ้าเอาไปยิง IP ก็น่าจะได้ เพราะว่า Minor 124 เนาะ โอเค ครับกำลังสวยเลย100โอเคเพื่อนๆ เดี๋ยวเรายิงทดสอบต่อด้วย Shadow 2 นะครับ ยิงหาค่า power factor นะครับ ของกระสุน Thaiarms นะครับ 135 เกรนนะครับตัวนี้ LRN พร้อมนัดที่ 1 955 971 986 959 unload show clear 962 เราไปดูกัน ว่าได้ค่า power factor ออกมาเท่าไหร่ รู้สึกว่าลำของ Shadow 2 จะรีดกระสุนได้ความเร็วมากกว่าลำของ Glock 17 นะโอเค เดี๋ยวหาค่าเฉลี่ยให้เพื่อนนะครับ โอเคเพื่อนๆของ Shadow 2 นะ 955 971 986 959 962 ฟุตต่อวินะครับ รวมออกมาเป็น 4,833 นะครับ หารด้วย 5 นะครับ เอเวอเรสนะครับ ค่าเฉลี่ยความเร็วอยู่ที่ 966 ฟุตต่อวินะครับ คูณด้วย 135 เกรนนะครับ คูณด้วย 135 นะครับ 130,491 นะครับ หารด้วย 1,000 ค่า power factor อยู่ที่ 130.49 ยิงจาก Shadow 2 นะครับ ก็ค่า power factor เพิ่มขึ้นหน่อยนะครับ เหมือนลำ Shadow 2 จะรีดลูกได้ดีกว่าลำ Glock 17 นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เรามายิงทดสอบให้เพื่อนดูนะครับ ตัวนี้เป็น Thaiarms 135 เกรนนะครับ กล่องเขียวนะครับ กล่องเขียว กล่องเขียวนะครับ นี้นะครับ เดี๋ยว EP ต่อไปเดี๋ยวจะลองยิงขนาดดูนะครับเนาะ เดี๋ยวผมไปเก็บอุปกรณ์ก่อนเดี๋ยว EP นี้แค่นี้ก่อนนะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ